ดีครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นานอีกแล้วนะครับวันนี้หนุ่มน้ำมนต์พาเพื่อนๆมาดูเจ้า Triton Plus ครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะพละกำลังมหาศาล 181 แรงม้าเลยเพื่อนๆขับสนุกแน่นอนแน่นอนครับผมมิตซูบิชิครับนี่คือโฉมก่อนจะ minor ล่าสุดนะครับเป็นปี 2019 นั้นเพื่อนนะรถคันนี้เป็นหน่วยงาน นะครับเอกชนนะครับตอนนี้รถเข้ามา ที่โกดังของเราเนี่ยประมาณ 20 คันนะเพื่อนๆตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าคันนะครับ ใครสนใจนะครับคลิกมาเลยหรือโทรหาผมเลย 083-010-5050 นะเพื่อน อันนี้เป็น ตัว Triton Plus 4 ประตู กล้อง 360 องศานะคันนี้บอกได้เลยเรามาดูภายในกันครับ โอ้โหนะครับแผงประตูนะครับ ใหม่กริบครับเพื่อน อ่ะมาดูปีอะไรครับนี่ยืนยันเลยปี 2019 ลำดับที่ 1แน่นอนแล้วครับของเรา ขายความถูกต้องแม่นยำนะครับนี่คือกุญแจเขานะเพื่อนๆนะ มาดูส่วนของ หน้าปัดกันหน่อยกิโลกี่กิโลแล้วมาดูซิคันนี้วิ่งไปที่ 107,071 กิโลนะเพื่อนๆนะคันนี้ แต่ละคันระยะกิโลก็อยู่ประมาณแสนหน่อยๆนะเพื่อนนะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะเพื่อนนะเกียร์ออโต้นะครับขับสนุกแน่นอนครับ นี่คือส่วนของภายในของเจ้าตัว Mitsubishi Triton Plus นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้เพื่อนๆราคาถามมาได้เลยในใต้คลิปวิดีโอนะ ผมบอกเลยว่าไม่แพงครับแล้วก็ไฟแนนซ์จัดได้เต็มด้วยและที่สำคัญคือเราส่งไฟแนนซ์จัดทั่วประเทศไทยเพื่อนๆรอรับรถได้เลยนะก็อย่าลืมครับถ้าสนใจก็โทรมาหาผมโดยตรงเบอร์ 083-010-5050 หรือจะกดลิงก์ไลน์ใต้วิดีโอชุดนี้ก็ได้เช่นกันครับเพื่อรับรูปเพิ่มเติมหรือวิดีโอเพิ่มเติมก็ยินดีครับผมสำหรับคันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
I was born feet in the dust. I built my reputation, fought for recognition. I was raised an underdog.